สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ วันนี้แม่ตาลพามาดูลูกเต่าซูคาต้าแรกเกิดนะคะ หลังจากที่น้องๆเจาะไข่ออกมาแล้วนะคะ น้องๆก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยจ้า ที่เห็นข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เป็นถุงแดงเขานะ เป็นถุงอาหารเขานะคะ เขาจะอยู่ได้โดยที่ไม่ทานอะไรเลย จนกว่าถุงแดงเขาจะ แห้งยุบลงไปนะคะ ทุกคน น้องก็ก็จะอยู่สภาพแบบนี้สักประมาณ สองสาม วันค่ะ เขาก็จะยุบตัวลงไป แล้วก็ใต้ท้องเขาก็จะแห้งสนิท เขาก็ออกมา อยู่คอกข้างนอกได้นะคะ อันนี้คือเด็กๆซูคาต้าแรกเกิดค่ะ เขาจะอยู่แบบนี้เลยจ้า ก็จะอยู่อย่างนี้จนกว่าเขาจะ ถุงแดงเขาจะแห้งนะคะ ทุกคน เรามาดูข้างหลังกันดูดู นู่นดูขานู่นก็ขานู่น ดูขาเขานู่น โอ้โห นู่น ขาเหมือนแม่ตาลเลยค่ะ ข้างหลังนู่น อ้วนมากเลยก็จะอยู่อย่างนี้เลยค่ะ ทุกคน จะอยู่อย่างนี้จนกว่าจะ ไข่แดงเขาจะแห้ง นี่คือถุงอาหารชั้นดีของเขาเลยค่ะ เขาจะอยู่ได้โดยที่เขาไม่ทานอะไรเลย อยู่ได้สบายๆค่ะ พอถุงแดงเขาแห้ง ท้องเขา ปิดปกติเราก็เอาเขาออกมาอาบแดดแช่น้ำได้ ป้อนอาหารได้ปกติค่ะ ลูกเต่าซูคาต้าแรกเกิด เรายังไม่รู้เพศทีนะคะ ว่าเป็นเพศหญิงเพศชาย เพราะว่าลูกเต่าไม่สามารถแยกเพศได้ตั้งแต่เล็กๆนะคะ ทุกคน อันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไร อันนี้คือซูคาต้าแรกเกิด จ๊ะเอ๋ สวัสดี ชาวโลก ขอให้ชาวโลกใจดีกับหนูนะคะ น้อง แรกเกิดจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ทุกคน น้องก็จะอยู่ไข่แดง จะมีถุงไข่แดงถุงอาหารของเขาอยู่ใต้ท้องเนาะ อยู่ใต้ท้องนะคะ เขาจะสูบกินจนหมดถุงแดงก็จะยุบลงไป แม่ก็จะออกมาข้างนอกได้ แต่ตอนนี้ให้เขาต้องอยู่ในตู้ก่อน เพราะถุงแดงเขายังไม่ยุบถุงแดงคือถุงอาหาร เขาอยู่ได้ด้วยถุงอาหารของเขานะคะ ทุกคน น้องๆที่ฟักออกเมื่อวานสามตัวนะคะ น้องมาอาบแดดกัน สวัสดี สวัสดีน้อง วัยรุ่นสี่ขาแรกเกิด สบายดีไหมอยู่ในไข่ ขอต้อนรับ นะจ๊ะ สู่โลกภายนอก โลกมนุษย์ ใน นอน นอนโพง อืม เด็กแรกเกิด จะมีถุงแดงใต้ท้องนะคะ คือถุงอาหารนะ ทุกคน น้องก็จะสูบจนหมด น้องอยู่ได้โดยไม่ต้องทานอะไร เพราะถุงอาหารคือ เพราะถุงแดงๆคือถุงอาหารของเขาค่ะ